โอ้โห ทุกคนไม่น่าเชื่อว่าต้นข้าวสุปรียาจะพูดแบบนี้กลางเวทีค่ะทุกคน หลังจากที่ผ่านมานะคะ ทางแอดมินก็ได้มีโอกาสได้ไปเห็นคลิปคลิปหนึ่งมา เป็นคลิปที่เป็นคำพูดของน้องต้นข้าว แล้วคลิปคลิปนี้คนเข้ามาแห่คอมเมนต์สนั่นหวั่นไหวเลยค่ะ สวัสดีค่ะ FC น้องต้นข้าวสุปรียานะคะ วันนี้มาพบกับช่องตลาดข่าวอีกเช่นเคยค่ะ จะมาพูดถึงคำพูดของน้องต้นข้าวที่พูดคำนี้กลางเวทีค่ะ ในวันที่น้องไปทำการแสดงอยู่ที่จังหวัดกาญจนบุรีค่ะ 2 วันที่ผ่านมาเนาะทุกคนก็ 2 วันที่ผ่านมาในชุดที่น้องใส่ชุดกีฬาสีแดงนะคะ ทุกคนน้องคลิปนั้นนะคะ ก็น่าจะเป็นวันเดียวกัน เช่นเดียวกันค่ะ วันที่ไปทำการแสดงอยู่ที่องค์การบริหารส่วนจังหวัดกาญจนบุรี ก็ได้มีทาง FC เอาคลิปน้องมาปล่อยนะคะ เป็นช่วงหนึ่งที่น้องได้มีการพูดพบปะกับทาง FC ค่ะ ฟังแล้วต้องบอกเลยว่ารู้สึกรักในตัวเด็กคนนี้มากขึ้นทุกวัน เดี๋ยวจะพาไปฟังคลิปสักนิดนึงค่ะ
ดีใจแล้วค่ะ วันละ300 400ก็ดีใจแล้วค่ะ เพราะฉะนั้นมาถึงวันนี้ได้นะคะ หนูก็สู้มาพอสมควรค่ะ กับย่าสองคนก็ลุยกันเต็มที่นะคะ หนูก็มีแค่ฝันค่ะ ฝันเล็กๆของเด็กผู้หญิงคนหนึ่งว่าวันหนึ่งเราจะมีคนมาดูเรานะคะ มารอดูเราเยอะๆแบบนี้นะคะ ใครจะเชื่อคะแม่ๆว่าวันหนึ่งนะคะ สิ่งที่หนูสู้มามันจะเป็นจริงในวันนี้ มันจะเป็นจริงไม่ได้เลยค่ะ ถ้าพ่อแม่ไม่ได้ให้การสนับสนุนนะคะ หนูต้องขอกราบขอบพระคุณมากๆมากๆนะคะ ขอบคุณค่ะ อย่างน้อยเด็กเมืองกาญจน์คนหนึ่งนะคะ ก็ทำให้พ่อแม่พี่น้องได้รู้ว่า การต่อสู้การอดทนและความพยายามนะคะ มันจะทำให้เราสำเร็จในก้าวเล็กๆได้นะคะ หวังว่าอนาคตถ้าพ่อแม่ยังรักหนู ยังเอ็นดูหนู หนูก็จะสู้ต่อไปตลอดเส้นทางค่ะ ขอบคุณค่ะ
นี่นะคะก็เป็นคลิปคำพูดของทางน้องต้นข้าวสุปรียาค่ะ ไม่คาดคิดเลยว่าน้องอายุเพียงแค่ 12 ปีจะมีความคิดที่ดีได้ขนาดนี้ ก็ตามที่ทุกคนได้ยินกันเลย ต้นข้าวก็พูดถึงเรื่องที่น้องขอบพระคุณทุกคนที่คอยสนับสนุน แล้วน้องก็พูดถึงเรื่องมาลัยวันละ 200-300 น้องก็ดีใจแล้ว ขอแค่ FC ได้มาดูมาชื่นชมในผลงานของน้องเท่านั้นเองค่ะ หลังจากที่มีทางเพจนี้ได้มีการปล่อยคลิปนี้ออกมาในบางช่วงบางตอน ทาง FC เข้าไปแห่คอมเมนต์เยอะมากๆเลยนะคะ ในคลิปนี้บอกว่าน้องเนี่ยพูดเก่งยิ่งกว่านายกซะอีก อันนี้ก็แซวกันแบบเล่นๆขำๆนะคะ น้องเป็นคนที่พูดดีมากๆ ขอให้น้องน่ารักแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะ ต้นข้าว สุดยอดมากๆเลยค่ะ ลูกสาวพูดแบบไหนใครก็รัก ใครไม่รักไม่หลงลูกสาวคนนี้ต้องบอกเลยว่า รับไม่ได้นะคะ แม่เนี่ยหลงมากๆเลย เป็นคำพูดที่เรียงร้อยถ้อยคำประทับใจ พูดโดยไม่มีสคริปต์ หนูเก่งทุกอย่างครบรสมีเสน่ห์ตามธรรมชาติไม่ต้องปรุงแต่งใดๆ เสียงก็น่าฟังไพเราะนะคะ ฟังเสียงหนูแล้วแม่เนี่ยไม่เคยเบื่อเลย บางคอมเมนต์ก็บอกว่าคำพูดและความคิดของน้องเนี่ยดูโตเกินอายุนะคะ เป็นเด็กที่มีความคิดดีคิดมากพูดจาดี เสียงน้องเป็นเอกลักษณ์นะคะคำพูดของน้องก็เก่งเกินอายุ มีสัมมาคารวะนอบน้อมนั่นเองค่ะทุกคนก็ตามที่เห็นเลย คือน้องต้นข้าวสุปรียาเนี่ยถ้าใครได้ติดตามน้องดีจะรู้ว่าน้องเป็นคนที่ช่างพูดช่างจานะคะ หลายๆคนก็เอาไปพูดถึงแม่พุ่มพวง บอกว่าน้องต้นข้าวน่ะ มีความละม้ายคล้ายคลึงกับแม่พุ่มพวง เพราะว่าน้องมีคำพูดการเล่นละเล่นหน้าเวที เทคนิคการพูดเทคนิคการร้องเพลงแม้แต่การเต้นเนี่ยคล้ายๆกับทางแม่พุ่มพวงเลย คนก็บอกแบบนี้ หรือว่าต้นข้าวเป็นแม่พุ่มพวงกับชาติมาเกิดไหมอันนี้ FC ก็มีการออกมาวิเคราะห์กันนะคะทุกคน เพราะว่าน้องน่ะคือน่ารักพูดเก่งอะไรก็เก่งสุดๆนะคะในเวลานี้ ใครที่ได้ฟังน้องแล้วไม่โดนตกอันนี้ก็ถือว่าไม่ธรรมดาแล้วนะคะ เพราะว่าแต่ละคนที่เข้ามาคอมเมนต์แม้แต่แอดมินเองนะคะ ได้ฟังน้องบางท่อนหรือว่าคำพูด ก็โดนน้องตกไปเป็นที่เรียบร้อย มันไม่แปลกใจเลยที่ทางต้นข้าวสุปรียาเนี่ยจะมี FC กันหนาแน่นขนาดนี้ เพราะว่าน้องเป็นคนน่ารัก แล้วตัวตนของน้องต้นข้าวเนี่ยน้องรู้ว่าน้องเกิดมาเพื่อใครและใครอีกหลายๆคนทุกคนที่มีส่วนช่วยเหลือให้น้องต้นข้าวมีทุกวันนี้นั่นเองนะคะ ไม่ว่าจะเป็นคุณย่ารายการดวลเพลงชิงทุน หรือว่าคุณครูนิวแล้วก็ FC นะคะ ถ้าไม่มีบุคคลเหล่านี้ ก็คงไม่มีต้นข้าวสุปรียาในทุกวันนี้นั่นเองค่ะ นี่ก็เป็นคำชื่นชมของทาง FC ที่มีให้กับน้องนะคะ ความเก่งของต้นข้าวเนี่ยมันเกินอายุไปไหมถามว่าเกินไหมต้องบอกเลยว่าเกินไปเยอะมากๆเลยทีเดียว น้องเนี่ยความสามารถคำพูดของน้องมันยิ่งกว่าเด็กอายุ 12 ประมาณแบบโอ้โหเกือบเท่าหนึ่งเลยนะคะ เพราะว่าน้องเนี่ยเป็นอีกหนึ่งคนที่ใครได้ฟังก็โดนตกไปตามๆกันค่ะ แล้วในคืนวันที่น้องพูดเนี่ยก็เป็นวันที่น้องไม่สบายด้วยน้องก็แกร่งแข็งแกร่งที่จะไปสู้กับความไม่สบายตัวไม่สบายของตนเองนี่แหละ แต่น้องก็ยังที่จะสู้นะคะ เพื่อที่จะให้ FC ได้พบปะน้องอยู่หน้าเวทีนั่นเองค่ะ อันนี้ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งตัวอย่างที่ดีของน้องนะคะ ที่เป็นคนที่ กตัญญูรู้คุณนะคะ ใครรู้จักก็รัก ใครรู้จักก็เอ็นดูค่ะ นี่คือต้นข้าวสุปรียา เดี๋ยวยังไงนะคะ ก่อนจะจบคลิปไปจะพามาอัปเดตน้อง คือหลังจากที่น้องนะคะไปทำการแสดงในเมื่อคืนวันที่ 12 สิงหาคมที่ผ่านมา
นี้ค่ะ น้องต้นข้าวเองนะคะสำหรับเพลงนี้ก็เป็นเพลงที่แบบว่าเป็นบุญบารมีเนาะของคนเราที่แบบว่า
น้อง มี FC เข้าไปดูเยอะมากๆเลยเห็นว่างานนี้เป็นงาน
ได้ฟังด้วยเป็นเพลงเกี่ยวกับหลวงปู่ศิลา
เลี้ยงอยู่ที่จังหวัดสระบุรี น้องก็ออกมาขอบคุณพ่อๆแม่ๆ
พรปู่ศิลานี้นะคะ
แล้วก็สุขสันต์วันแม่ไปพร้อมๆกันนะคะ
MV เพลงจากทางแอดมินไปดูมาก็บอกเลยว่าเป็น MV ที่เกี่ยวกับ
ในคืนวันที่ 12 ที่ผ่านมาคนก็หนาแน่นเช่นเคยค่ะ
หลวงปู่ศิลานะคะ
น้องต้นข้าวเนี่ยไม่ว่าจะไปไหนทำอะไรคนก็ไปรอชม
ทุกคนแล้วก็น้องเอามาร้องขับร้องบอกเลยว่าน้องต้นข้าวเนี่ยเก่งมากๆ
ไม่ว่าจะเป็นงานฟรีงานซื้อบัตรงานไม่ฟรีหรือยังไงใดๆ
ขอให้น้องสู้ต่อไปในสายทางที่น้องเลือกนะคะทุกคน
น้องก็สามารถเอาอยู่ทำให้ผู้ชมเนี่ยเข้าไปดูน้องได้เยอะเลยทีเดียว
แล้วน้องก็ไม่เคยทิ้ง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการเรียนอะไรเอ่ยๆก็แล้วแต่
นี่คืออีกหนึ่งพรสวรรค์ของเด็กคนนี้
เพลงแรกของต้นข้าวเป็นเพลงตัวเองที่เพราะมากๆ FC เข้าไปปั่นวิวกันเต็มเลย
ที่รู้สึกว่าตั้งแต่ดังมาเนี่ยเป็นคนที่ น่ารักนะคะ แล้วก็มีความเป็นผู้ใหญ่ในตัว
ทางแอดมินไปเห็นมาก็ชื่นชมไปทางน้องเช่นเดียวกันค่ะ
มากๆเลย อาทิเช่นการแสดงการร้องการรำเนี่ยเหมือนแม่พุ่มพวงมากๆตามที่ FC พูดเลย
น้องต้นข้าวเนี่ยเปลี่ยนแปลงชีวิตได้เร็วมากๆนะคะ หลายๆคนที่ติดตามมาตั้งแต่น้อง
ในเรื่องนี้ก็เป็นความเชื่อใครความเชื่อมันนะคะไม่มีการงมงายใดๆทั้งสิ้น
มาประกวด วันแรกจนถึงตอนนี้ชีวิตน้อง
แต่จะเอามาให้ทุกคนได้ชมเฉยๆนะคะว่า
เปลี่ยนแปลงไปเร็วในระยะเวลาไม่กี่เดือนค่ะ มี FC
น้องเนี่ยเป็นคนที่น่าชื่นชมมากๆเลยทีเดียวค่ะยังไงก็
มีบ้านฮักมีพวงมาลัย มีคนให้ความสนใจมีงานเข้ามาอย่าง
ถือว่าฝากไว้เพียงเท่านี้นะคะ ในเรื่องของน้องต้นข้าวสุปรียาค่ะทุกคน
รัวๆนะคะทุกคน เห็นว่าในช่วงปิดเทอมน้องจะมาพบปะ FC ทางภาคอีสานค่ะทุกคน เพราะว่าช่วงนี้น้องก็เรียนหนังสืออยู่ ถ้าน้องปิดเทอมอาจจะได้มีโอกาสมาเจอกับ FC ทางภาคอีสาน ต้องยอมรับเลยว่าต้นข้าวเนี่ยเป็นนักร้องลูกทุ่งภาคกลาง แต่ว่ามี FC ทางภาคอีสานเยอะเช่นเดียวกันนะคะ เพราะว่าด้วยน้ำเสียง การแสดงของน้องการพูดการจาของน้องโอ้มันตกไปจริงๆค่ะ ตกแอดมินไปด้วย พูดกี่ครั้งก็ต้องบอกว่าโดนน้องต้นข้าวตกเลยจริงๆค่ะ อันนี้ก็ฝากไปด้วยนะคะสำหรับประเด็นนี้ วันนี้ก็มาอัปเดตให้ทุกท่านได้รับชมรับฟังเพียงเท่านี้สาวน้อยร้อยล้านการเข้าถึงแล้วค่ะตอนนี้ ต้องบอกเลยว่าน้องต้นข้าวตอนนี้ฟีเวอร์สุดๆ